กับการ
เปลี่ยนค่าย
เปลี่ยนค่าย
ใช่
โยกย้ายแม่โยกย้าย
โยกย้าย
การโยกย้ายใช่ไหมคะ
ย้าย
ค่ะ
เออ
ก็จริงๆแล้วอ่ะทุกอาชีพมันมีการโยกย้ายเสมอแหละแต่แต่ตรงเนี้ยก็คือคุณแม่ก็อยู่ตามสัญญา
ค่ะ
พอหมดสัญญาเขาไม่ต่อคุณแม่ก็ก็พอดีคุณน็อตติดต่อมาแม่แม่ก็เลย
ก็คือรับ
ก็ ก็มาอยู่กับกองสลาก
อันนี้คือการหมดสัญญาใช่ไหมแม่ที่เราที่เราเปลี่ยนอ๋อ
ใช่ค่ะหมดสัญญาหนึ่งปีพอดีจ้ะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าพอเขาเกิดมีปัญหาแล้วเราก็เออหนีก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีมันมีเออ มันมีบางคนเข้าใจผิดมันมันเออ
No no ไม่ไม่ อ่ะอันนั้นคืออันนั้นเรื่องของเขาเราไม่รู้นะแต่ว่าหมายถึงแม่ทำหน้าที่ของแม่เต็มที่แล้วแล้วก็พอหมดสัญญาเนี่ยเราไม่ได้ต่อไม่ได้ทำงานกันต่อค่ะก็ก็ทางคุณน็อตติดต่อไปเราก็โอ
อา อา อืม อืม ติดต่อ
ค่ะ
เคเพราะเราก็สายหวยเรา
คือเขา
โอ้
ชอบ
คือเขามีแบบไปเจรจามาขอต่อสัญญาแม่
นึกต่อสัญญาไหมแม่
เออใช่
อ๋อไม่มีค่ะเพราะอ่าพอหมดสัญญาปุ๊บเราเราคุยกันแล้วว่าจะต่อกันไหมหรือไม่ต่อทางนู้นยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอน
ตอนนั้น อืม ซึ่งซึ่งบังเอิญมันเป็นช่วงพอเหมาะพอเจาะกับ
อ่า ว่าจะ
ที่มัน
มี
ทางนู้นมี
ที่มันเกิดปัญหา
พอดี
ปัญหา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
คนก็เลยคิดว่า
คนมันก็เลยโยง
อ๋อไม่
พี่สุ
กันไป
จริง
รีบขนของหนีออกมา
ไม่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 ค่ะ
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นถ้าเขาต่อก็เราก็คงจะจะจะต่อนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าก็เพราะเพราะว่ามีการคุยกันแล้วจ้ะแต่ทีนี้พอยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยเราก็โอเค
อา ภาพ
ใช่ใช่ค่ะเขาเพราะเราคุยกันค่ะคุยกันมีลายลักษณ์อักษร
อืม ยืนยันว่าไม่ใช่ทางพี่สุเองที่ตัดสินใจว่าไม่ต่อสัญญาคือทางเขาแบบ ยกไม่ต่อ
no no ค่ะเราถามแล้วว่าตกลงจะต่อกันไหมเพราะว่าเราก็อยากให้ทำงาน
อา
continue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้หลายคนมันเกิดการตั้งคำถามเพราะมันมีข่าวว่าทางโน้นแบบมีการจ้างคนมารับรางวัลช่วงที่พี่สุทำงานเนี่ยค่ะ
โอ้ตรงนั้นพี่ไม่รู้จ้ะพี่ไม่รู้จริงๆพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ขอขอไม่พูดถึงตรงนี้เนาะ
อืม ค่ะ
รายรายละเอียดในการทำงานตอนนั้นที่อยู่กับทางค่ายนู้นเป็นไงบ้างอะพี่สุในหน้าที่ของเรา
อ๋อ เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเขาให้ทำอะไรเราก็ทำก็แค่
อา
อืม
นั้นค่ะก็ก็ทำตามหน้าที่ที่กำหนดในระบุในสัญญา
ในสัญญา
ก็คือตรงไปตรงมากับกับรายละเอียดหลักหลักฐานที่เรามี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตามนั้นจ้ะ
ค่ะ
กลัวไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะโยงมายังเราเหมือนบางคนเจออะไรอย่างเงี้ย
ตามนั้น
อืม
ก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ยังไม่เกิดเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้มีมีเรื่องอะไรมามาที่มัน
มีแอบเตรียมใจไหมแม่
ไม่มี
มากระทบเราใช่ไหมแม่
ยังยังค่ะก็ยังไม่มีอะไรถึงแม่นะ
ค่ะ
จ้ะ
ที่สุดเอ่อตอนนี้พอพอเราย้ายอ่ะย้ายค่ายมากับบ้านหลังเนี้ยมันมันทำงานด้วยสบายใจยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือ ไม่คือจริงๆพอตรงเนี้ยมันก็เหมือนแบบบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถูกจับตามองมากขึ้นเอาจริงๆอ่ะเราอย่างแรกเลยเราเข้ามาเหมือนแบบในฐานะเป็นลูกค้าเนาะเรามองในในในจุดของลูกค้าเราก็รู้สึกว่าที่ถ้าเราจะเลือกไปซื้อของหรือซื้ออะไรเราก็ดูอาจจะดูในจุดที่มันแบบที่เราซื้อแล้วมันมีความมั่นคงหรือเราเราไม่ได้ว่าอะไรใครนะแต่ว่าคุณแม่รู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อของถ้าจะซื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันมีความสบายใจมีความชัดเจนเราก็รู้สึกว่าเราอยากซื้ออันนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกค้าแต่พอมารู้จักคุณน็อตจริงๆแม่รู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบบ
อา
ถึงถึงรักคุณน็อตถ้าใครที่เข้าใกล้คุณน็อตจะรู้เลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ยอนะคุณน็อตชัดเจนมากเป็นคนชัดเจนและตรงไปตรงมามากเราก็รู้จักเขาไม่นานนะแต่ว่าแบบเอาไปไปมามาไล่ไปไล่มาเขาเป็นเขยโคราชด้วย
อืม อ้าว
มันกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่แบบ
เชื่อมเชื่อมกัน
เชื่อมโยง
ใช่เป็นเขยโคราชด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยกระชับความสัมพันธ์กันได้เร็ว
ใช่ใช่มันก็เหมือนแบบทำงานด้วยรู้สึก
ทีนี้พี่สุ
จริงๆเพิ่งเริ่มงานด้วยซ้ำไปแต่แบบเรารู้สึกเหมือนทำงานกับคุณน็อตมานานมาก
ค่ะ อืม
พี่สุในในในเรื่องของพรีเซนเตอร์มันมีเรื่องของภาพจำอยู่พี่สุกลัวคนจะสับสนไหมว่าสุดท้ายพี่สุอ่ะยังเป็นพรีเซนเตอร์
กับกับกับ
อันเก่าอยู่
บ้านเดิมหรือบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันก็อาจจะมีบ้างอะแต่สุดท้ายเขาก็จะเขาจะรู้เองแหละเวลาก็จะช่วยได้เพราะว่าทุก
อ่า
พี่พี่มองว่าทุกคนเข้าใจแหละพรีเซนเตอร์มันมีระยะเวลาของมันนะคะสุดท้ายมันก็มันก็พร้อมที่จะโยกย้ายและที่สำคัญก็คือ เอ่อพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่อ่ะแม่ว่ามันมองเหมือนกับแบบว่าสามารถมันไม่เหมือนครีมมันไม่เหมือนของกินของอะไรที่มันรู้สึกแบบเฮ้ยใช้ตรงนี้แล้วเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นแล้วมันดูแบบไม่น่าเชื่อถืออัน
อ่า
ค่ะ
นี้มันคือหวย <laughs> เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรตรงนั้นอยู่แล้ว
อ่า สุดท้ายพี่สุค่ะกับถ้าถ้าเกิดอะไรในอนาคตกับบ้านหลังเก่าที่เราเคย
ทำงานด้วย
ทำงานร่วมกันแล้วมันมีอาจจะเกิดผลประโยชน์ผลพวงมาพี่สุ
โยงมาถึง
ก็มาถึง
เตรียม พี่สุเตรียมรับมือยังไงบ้างไหมเตรียมทีมทาง
เตรียมใจรับยังไงบ้างพี่
อ๋อ
กฎหมายหรือว่าเตรียมปรึกษาอะไร
อ๋อไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแล้วจริงเอาจริงๆแม่ก็ไม่ได้รู้ข่าวเลยนะเพราะว่าทำงานทุกวัน
ค่ะ อืม
เพิ่งเพิ่งจะมารู้ข่าวตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยค่ะน้องๆถามแม่รู้หรือยังว่ามันมีข่าวออกมาเ
ค่ะ อันนี้
อันนี้ออกมาอืม
อ้าข่าวอะไรเหรอนั่นแหละเขาก็ถึงบอกว่าอ๋อเห
ถึงจะรู้
ก็คือ
รอเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่ เอาจริงๆนะไม่ไม่ค่อยได้ดูข่าว
แล้วพอเรารู้เราไม่สบายใจอะไรไหมแม่
เรากังวลไหมครับพี่สุ
ไม่อะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า
การทำหน้าที่ที่ผ่านมาเราก็ทำตามสัญญา
ใช่เราก็ทำตามหน้าที่ของเราจ้ะ
อย่างอย่าง
กับที่นี่ครับกี่ปีอะครับ
ก็สิ้นสัญญากี่ปี
ปี ปีหนึ่งค่ะปีหนึ่ง
ปีเดียวเดียว
ปีต่อปีใช่ไหม
ปีต่อ น่าจะยาวๆไปอ่ะ
ยาว
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ไปมอบรางวัลนะคะเขามีแจ้งไหมคะผู้โชคดีเป็นใครอะไรยังไงเขาแจ้งให้เราบอกล่วงหน้าก่อน
จริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าเวลามันน้อยมากเพราะว่าแม่ต้องวิ่งออกจากเวิร์กพอยต์แล้ววิ่ง
ค่ะ
อย่างไว
ไปมอบรางวัลให้เขามันไม่มีเวลาอะไรเราก็
ค่ะค่ะ
ได้
ให้เรามอบเราก็ไปมอบจริงๆแค่นั้นจริงๆ
แค่ไปตามจุดที่เขาบอก
เพราะวันมันไม่มีวันไม่มีเราต้องแทรกคิวให้เขาจริงๆ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
ค่ะ
โอเคนะ
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณ
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
พี่สุ
ขอบคุณค่ะขอบัคุณ
บ
insert สวยๆแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะค่ะ
เดี๋ยวให้ถ่ายนะคะ
อ่าพี่สุขาข้างหน้าก่อนเลยค่ะเอาเลย insert เลยค่ะถ่ายรูปค่ะเรียกค่ะ
ไม่ได้วิดีโอก่อนค่ะเราได้ถ่ายรูปนะคะ สักครู่ครับ